ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ดีใจมากที่แฟนๆ มาให้การต้อนรับละครพวกเราดีขนาดนี้
อืมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ฟิล์มบทบาทขนาดนี้เลยนะ
ใช่ครับ ก็ไม่เคยรับบทแบบนี้จริงๆ
อืม
เหมือนว่าไม่ใช่พระเอก
อืม
เหมือนเป็นตัวเอกของตัวเอกอีกหนึ่งตัวของเรื่องมากกว่า
อืมปกติแบบคนจะรักในบทพระเอกเรื่องนี้คนอาจจะแบบ
รักเหมือนเดิมครับ
รักเหมือนเดิมเออ <laughs> อ่ะตอนแรกที่ตัดสินใจรับแบบบทเนี้ยพลิก character ขนาดเนี้ยยากไหมตอนที่ตัดสินใจอย่างเงี้ย
หนึ่งคือเพราะมันพลิกเลยรับ
อืม
เราเราไม่อยากเล่น บทเดิม
อืม
เรารู้สึกว่าเราอยากหาอะไรที่ทำให้เราพัฒนาขึ้น
อืม
ก็เลยตัดสินใจรับ
อืม พอรับแล้วเป็นอย่างไร
ดีกว่าที่คิดเยอะครับ
อืม
คือนอกจากบทที่พลิกแล้วด้วยนักแสดงแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเดียพี่เจี๊ยบนาน่าเองก็ทำให้ผม ตอบตกลงด้วยเหมือนกัน เพราะเราไม่เคยร่วมงานกันเลย
อืม
แล้วก็รู้ว่าทุกคนเก่งมาก
อืม การแสดงคือ flow ไปเลย
โฟลว์มาก
อืม
คือ คือเวลาอยู่หน้าเซตมัน เรียกว่าปะทะกันสนุก
เออปะทะใครสนุกสุดมีไหมมีแบบเราเจอแบบอะไรกับใครเยอะสุดแล้วในเรื่อง
จริงๆเจอกับทุกคนพอกันเลยนะครับแต่ว่า
อืม
วิธีการปะทะของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าใส่กันมากที่สุดก็คงจะเป็นกับเดีย
อืม
เพราะว่าเดียเป็นคนที่ อุ้ย spoil ไม่ได้ ไปติดตาม
เออ ต้องเรื่องนี้ต้องเก็บงำความลับไว้เยอะเธอ <laughs> ไม่ได้เลย skip ไม่ได้เลยอืม
ไม่ได้เลย ไม่พอไม่งั้นเดี๋ยวหลุดไปปุ๊บคนดูจะไม่ดู
อืม
เดี๋ยวคนดูจะรู้หมดว่ามันจะเป็นจะเป็นยังไงต่อไป
อืมถ้าอยากรู้ว่าอะไรที่ challenge ฟิล์มมากที่สุดในเรื่องเนี้ยเพราะอ่ะเราก็ผ่านมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าแบบ
ผมว่ามันเป็นความเข้าใจของตัวละครมากกว่าครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นความด้วยพล็อตเรื่องมันคือความแค้นรุ่นพ่อที่มันถูกส่งต่อมาถึงรุ่นเราแล้ว วิธีการเข้าหาผู้หญิงแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
มันจะทำยังไงให้ ให้วิธีการเข้าให้เราเชื่อว่านี่คือวิธีการของเรา ซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่ต่างกันจริง ๆแล้วมันจะหนักสุดตอนที่
อืม
ผู้หญิงสามคนอยู่ด้วยกันแล้วผมอยู่ด้วย
อืม
มันมันมันต้องคอยเก็บรายละเอียดตลอดเวลาที่แบบ คนนั้นรู้ไหมคนนี้รู้ไหมคนนี้รู้ไหม
อืม
ต้องระวังไม่ให้คนนั้นรู้อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เออเออเออ
คือมันมันต้องเหมือนเป็นคนที่เหมือนตื่นตลอดเวลา ตื่นตัวตลอดเวลา
อืม เตรียมรับ feedback การสาปส่งจากคนดูไหม หรือยังไงเราเตรียมรับ feedback แบบไหน
เตรียม รับความรัก
<laughs> อันนี้คืออ้อนไว้ล่วงหน้าเลยตอนเนี้ยเอออ้อนไว้
อ้อนไปล่วงหน้ากลัวโดนกลัวโดนสาปแช่ง
เออก็คือคิดว่าโดนแน่
มีบ้างแหละ
ๆมีบ้างแหละ
นิดเดียวพอนะขอนิดเดียว
เออ <laughs> แต่ถ้าเขาด่าคือประสบความสำเร็จสุดๆเลยนะ
ถูกครับ
อืม
อย่างตัวละครเนี่ยตอนที่ฟิล์มเล่นอะฟิล์มมีความสงสัยอะไรในตัวตัวของตัวละครที่เราเล่น
แบบที่เรารู้สึกว่า
แค้นอะไรได้ขนาดนี้วะ
เออ <laughs> เออมันจะอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
นั่นคือสิ่งที่เราต้องหา
อืมอืมอ่ะแล้วพาความแบบต้องไปหยอดหวานเสน่ห์สาวๆให้เขาหลงใหลมี inspire อะไรจากอะไรไหมคะ
อืมไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแค่ ไม่รู้ว่าในมุมผมผมรู้สึกผมแค่ศึกษาตัวละคร แล้วก็ศึกษา บทของผู้หญิงสามคน
อ่า ได้เลยไม่ต้อง
เพราะเห็น ว่าเรื่องมันจะทำให้เขาเรียกอะไรฟิล์มต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเรื่องเนี้ยฟิล์มว่ากรอบของฟิล์มมันกว้างขึ้น
กรอบมันกว้างขึ้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าภูมิเลศไม่ใช่พระเอกครับ
อืม
ในการตีความในการมองภาพของตัวเอง
อืม
รู้สึกว่าเราไม่เราเราไม่ได้มองว่าภูมิเลศเป็นพระเอกแต่เรามองว่าภูมิเลศคือ อีกหนึ่งตัวหลักของเรื่อง
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็ก้าวข้ามความแบบว่าเอ้ยบทพระเอกไปเลยใช่ไหมหลัง
เรียกว่าถ้ามีโอกาสเล่นบทอื่นได้เล่นบทอื่นที่น่าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ไม่ติดเลย
เออไม่จำเป็นต้องเออเป็นพระเอกขนาด
ไม่จำเป็นครับขอแค่เป็นบทที่น่าสนใจผมผมพร้อมพร้อมอ่านพร้อมลุย
เออ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะแบบว่าบทไหนที่ฟิล์มแบบนึกถึงว่าฟิล์มอยากเล่นเรื่องนี้แบบเนี้ย
ตอนนี้เหรอ เกมรักปาฏิหาริย์กับแม่หยัว
เออ
บทที่ตัวเองรับเพราะรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากถึงรับ
อืม
ต้องรอดูเลยใช่ไหมว่าแบบว่าเรื่อง
ใช่เพราะมันก็จะต่างจากเดิมไปอีก
อืม
ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
เออว่าปีนี้เป็นปีใหม่ๆนางเอกก็ใหม่อะไรใหม่หมดเลย
New Film ครับ
New Film
เราอยากให้เขาเรียกคำจำกัดความของตัวตนของเราอย่างไรบ้าง
แม่ ในการเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยคำจำกัดความในการเป็นนักแสดงของฟิล์มอะไรเงี้ย
ก็อยากให้ทุกคนจำผม ว่าเป็นนักแสดงที่
เออ
ที่มีความสามารถ
เออ
แค่นั้น
แค่นั้นเลย
ไม่อยากให้ยึดติดกับว่าต้องเป็นพระเอกอย่างเดียวผมรู้สึกว่าความสนุกของการแสดงมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่พระเอก
อ่า
ถ้าเราถ่ายทอดบทไหนก็ตามแล้วคนดูเชื่อได้อะมันคือแบบมัน success แล้ว
อ่ะสุดท้าย
ครับผม
สามคำให้ภูมิเลศหน่อยค่ะ
โคตรน่ารักโคตรน่ารัก
อุ้ย เออเอออ่ะทุกคนเห็นด้วยไหมตอบมานะคะเออช่วยคอมเมนต์ไหมเออ
ทุกคนเห็นด้วยไหมก็ คอมเมนต์มานะครับแต่ว่าถ้าสาบแช่งก็ จะปิดตาไว้
เออ <laughs> โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ